สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้เป็นเชฟโรเลตออปต้าปี สองพันสี่ นะครับผม ราคาโคตร คุ้มโคตรถูกครับผม ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะผม อันนี้ข้อดีคือได้เป็นเกียร์ธรรมดานะผม ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์ออโต้รวนพังรอ รอให้ร้อนแล้วค่อยวิ่งเลยไม่ใช่ครับ ใช้งานได้เลยครับคันนี้ก็ เอกสารพร้อมโอนภาษี หกเจ็ด นะครับผมก็คือยังไม่ขาดเนี่ยครับผมเป็นสีแดงหายากนะผมสำหรับเชฟโรเลต รุ่นนี้นะผมสีแดงจากโรงงานสภาพสีภายนอกก็ผมถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอาจจะมีร่องรอยบ้างตามการใช้งาน อย่างรถพวกนี้ไปดูใกล้ๆก็มีเหมือนกันนะผมแทบจะไม่ต่างกันนี่ สำหรับคันนั้นเป็นปี สองพันสิบห้า ขึ้นนะผมนี่ส่งแล้วดูรถเราดิ แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมอ่า ภายนอกนี่ก็กินขาดนะผมเรื่องราคานะที่กินขาด ขับดีด้วยนะครับผมเกียร์ธรรมดาก็ แรงบิดดีนะครับผม อืมกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บานนะครับผมติดฟิล์มรอบคัน นะครับอ่านี่ข้างหลังไม่มีชนหนักนะครับรถคันนี้ รับประกันไม่มีชนหนักเครื่องดีมากเกียร์ดี ช่วงล่างดีแอร์หนาวอ่า ครับผม นี่ นะครับผมนี่ ดูตามนี้เลยครับ อ่าช่วงล่างเนี่ยดีมากข้างหน้าก็แบบว่าถ้าขึ้นแบบว่าโขดแรงๆฝั่งนี้จะดังนิดนึงแต่ถ้าเกิดขับเนี่ย ขับทั่วไปนะผมมีแบบ ร่องถนนอะไรเงี้ยไม่จะไม่มีเสียงดังกุกกุกอะไรแบบกุกกุกแบบเหมือนเสียงช่วงล่างคือไม่มีนะผม เพราะฉะนั้นก็ถือว่าช่วงล่างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับไม่มีสายศูนย์ล้อตรงหมดนะผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดที่บอกกระจกข้างปรับไฟฟ้าใช้งานได้ที่ปัดน้ำฝนที่ฉีดน้ำกระจกใช้งานได้หมด ถังแก๊สยังไม่หมดอายุครับอืม ภาษีหกเจ็ดนะครับผมภายนอกสวยภายในสวยสตาร์ททีเดียวติดนะครับรถคันนี้ ภายในสวยมากนะครับผมคันนี้เพราะว่าหนังเดิมเอ้ยไม่ใช่เบาะผ้าเดิมเนี่ยเบาะกำมะหยี่เดิมเนี่ย มันยังไม่ขาดนะครับผมมันมันยังอยู่ในสภาพดีมาก เป็นของเก่าก็เอาผ้ามาคลุมไว้เพื่อคงสภาพเดิมให้มันดีนะครับ คอนโซลไม่มีแตกหักเกียร์ธรรมดานะครับผมชัดเจนอย่างที่เห็น นะครับผมคลัตช์นิ่มครับเหยียบง่าย นะครับผมใช้งานได้เลยเบาะไม่มีขาดเลยนะครับผมทุกอย่างไม่มีแตกหักใช้งานได้หมดนะครับผม แล้วรถคันนี้ผมว่าเก็บเสียงค่อนข้างดีนะ ถ้าเทียบกับพวก Vios City ผมว่าเนี้ยเก็บเก็บเสียงดีกว่าเยอะ นี่ด้านหลังนะครับผมเนี่ยเบาะเดิมอยู่ครบหมดนะครับผมเอาเนี้ยผ้ามาคลุมไว้เฉยนะครับ อ่า วิทยุวิทยุใช้งานได้หมดนี่มันแบบซอฟต์ทัชด้วยนะครับผม อ่า กระจกเปิดปิด ได้ทั้งคันเซ็นทรัลล็อก เอ่อใช้งานได้ได้หมดนะครับผมเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ มีกุญแจรีโมทให้สองดอกด้วยนะครับผมโอ้โห ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่กุญแจรีโมทด้วยนะสองดอกนะครับผมกระจกข้างปรับไฟฟ้านี่ครับเปิดฝาท้ายไฟฟ้า กดปุ๊บมันก็เปิดนะครับผม เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาครับเด้งขึ้นมาแล้ว อ่าติดแก๊ส แอล พี จี แบบถังโดนัทนะผมอยู่ใต้นี้ มันมันมันดึงยากนะผมเพราะว่าไอ้นี่มันหนักก็ไม่เป็นไรแถมยางอะไหล่มาให้ด้วยครับผมแล้วก็ ถังแก๊สยังไม่หมดอายุครับ อย่างที่ผมบอกครับผมรีวิวตามความจริงครับไม่มี ไม่มีโกหกนะครับทุกท่าน ก็มีประมาณนี้นะสี่หมื่นเอ้ยไม่ใช่พูดผิด ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมสำหรับรถดีๆหนึ่งคันเชฟโรเลต สี บางโคตรนะครับผม ก็ ใครสนใจก็โทรมาเบอร์ที่ลงไว้ได้ขอบคุณมากครับท่านสวัสดีครับ